สวัสดีครับทุกคนผมชอ Sherry Duck ดีเจชอครับผม วันนี้นี่ตั้งแต่เมื่อคืนละยังไม่ได้นอนนะครับทำนู่นทำนี่นอนไม่หลับนะฮะตีห้าครึ่งก็เลยลงมา ทำกับข้าวนะครับหุงข้าวทำกับข้าวเพื่อที่จะทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้คุณปู่ครูบุญเล็บขาวนะครับเป็นคุณปู่ที่เคารพรักของผมนะฮะ ครอบครัวผม ก็จากไปได้ครบสิบปีแล้วนะครับวันที่เจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะคุณปู่จากไปนะครับแล้วก็ครบสิบปีในวันนี้นะครับนี่หุงข้าวครับข้าวสวยข้าวหอมมะลินะคุณแม่ส่งมาให้จากร้อยเอ็ดครับแล้วก็ ไข่ดาวนะไข่ดาวทำมาจากไข่เป็ดนะครับสมัยเด็กๆที่คุณปู่ให้ผม เลี้ยงเป็ดนะฮะให้อาหารเป็ดก่อนไปเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนนะฮะแล้วก็จะ เก็บไข่เป็ดนี่มาเจียวบ้างไข่ดาวบ้างห่อไปโรงเรียนบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นของชอบอีกหนึ่งนะฮะที่ทำให้คุณปู่นะครับ ผัดบวบใส่ไข่แล้วก็หมูสับนะฮะแบบแบบสไตล์เชฟชอนะฮะเพราะว่าที่บ้านสมัยเด็กๆนี้ผมก็จะชอบทำกับข้าวกับ คุณแม่ทำขนมหวานกับคุณย่าเดี๋ยวขนมจะเดินไป ซื้อที่ร้านข้างๆนะฮะพร้อมกับน้ำเปล่าด้วยส่วนนี้น้ำ เอาไว้กรวดน้ำนะครับผมนะฮะอุทิศส่วนกุศลดีๆอ่ะทำบุญนะฮะทุกปีผมก็จะ ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณปู่ในวัน ที่คุณปู่ไปสวรรค์นะครับแล้วก็ ไปถวายสังฆทานนะครับแต่ปีนี้คงไม่ได้ไปถวายสังฆทานนะครับอยู่บ้าน ปลอดภัยเนาะ <laughs> อ่ะรับบุญอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มสุขมีความสุขแล้วก็โชคดีร่วมกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ